สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากันด้วยนะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Daynisa Princess และสำหรับคลิปนี้นะคะ Brookhaven นะคะ ซึ่งเป็นแบบโปรดของใครหลายๆ คนที่แบบทุกทีที่เล่น Roblox ต้องเปิดเข้ามาเล่นนะคะ มันก็จะมีทั้งรถแล้วก็จะเป็นบ้านด้วยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่รถกันก่อนเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้างนะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะขับรถไปสร้างบ้านกันนะคะ แต่เราก็พบว่าเวลาที่เราขับรถคันสีเขียวมาใหม่นี้นะคะ มันก็จะมีควันสีดำออกมาด้วยนะคะ ซึ่งมันดูเท่มากๆเลยนะคะ เป็นเหมือนควันดำๆนะคะ เวลาที่เราแบบว่า เอ่อเกี่ยวข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีควันดำๆออกมา ซึ่งมันสมจริงมากๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปหาที่ว่างกันดีกว่าค่ะ เพื่อสร้างบ้านนะ โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้พบว่าบ้านหลังตรงนี้นะคะ มันว่างนะคะ เราก็เลยจะมา เอ่อสร้างบ้านเลยนะคะ ทุกคนให้ทุกคนนะคะเลื่อนมาแบบสุดๆเลยนะคะ ทุกคนก็จะเจอกับบ้านหลังตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าไปค่ะ กดเยี่ยมที่เป็นตรงสีเขียวนะคะ ซึ่งทุกคนจะสังเกตเลยนะคะ ว่าทุกบ้านนี่ก็จะมีกังหันลมสีแดงด้วยนะคะ ทุกคนรวมถึงบ้านเราก็จะมีสีแดงด้วยนะคะ เป็นกังหันลมนะ แล้วก็แถบๆนี้นะคะ รวมถึงแถบๆนู้นนะคะ ก็จะมีเหมือน ก็จะมีเหมือนบ้านสีแดงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาขับรถเข้าไปในบ้านเพื่อมารีวิวกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เรามาอยู่กันที่โซนปลูกข้าวอะไรประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คือหุ่นไล่กานั่นเองนะคะ ที่เขาไว้ไล่กานะคะ ส่วนใครนะคะอยากเปลี่ยนแบบว่าไม่ต้องปลูกข้าวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะมากดตรงนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นฟรีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนจะสังเกตตรงนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนแท้งน้ำนะคะ ที่ไว้เติมน้ำนะคะ เวลาเราแบบว่า จะรดน้ำต้นไม้อะไรประมาณนี้แล้วก็มาเอาตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าไปเอาน้ำให้หมาก็ได้นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้หมาไม่มี วิธีนะคะก็คือกดตรงลูกศรแบบนี้เลยค่ะ มันก็จะมีน้ำไหลออกมานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะมันก็จะมีประตูค่ะ เปิดเข้าไป มันก็จะมีเป็นคอกม้าสีแดงๆนะคะ ซึ่งจะเห็นชัดมากๆ ซึ่งประตูตรงนี้นะคะก็เปิดได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าม้านี่จะออกทางประตูไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฟาร์มนะคะ ให้หมากินหรือว่าเอาไปปลูกอะไรก็ได้นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นกังหันลมที่เห็นชัดมากๆเลยนะคะ เอาเลยค่ะทุกคนเรามาดูในส่วนของในบ้านกันดีกว่านะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าบ้านก็มีแบบบัวรดน้ำนะคะ พอเราเข้าบ้านมานะคะเราก็จะเจอกับโซฟาคู่ใจนะคะ ที่มีอยู่ทุกบ้านเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนใบไม้หรือเปล่านะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นที่นอนนั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีรูปถ่ายต่างๆ นั่นเองนะคะ น่าจะเกี่ยวกับในฟาร์มหรือว่าการปลูกหญ้าอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าปลูกข้าวโพด ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมไม่มีผ้าม่าน อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว แล้วก็จะเป็นที่ล้างมือ แล้วก็อาบน้ำ โอเคค่ะ ทุกคนมาดูในส่วนตรงนี้กันดีกว่า ก็จะเป็นเหมือนว่าที่อ่านหนังสืออะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนเวลาหน้าหนาวก็สามารถจุดไฟได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกตู้เย็นนะคะ ก็จะเหมือนเดิมทุกบ้านเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามันเสียงอู้อี้ยังไงเราก็ขออภัยด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นครัวแล้วก็จะมีโซฟานะคะ โซฟาขาวๆแบบนี้ที่มีทุกบ้านเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมแอดเรามานะคะ ถ้าใครอยากจะแอดนะคะ ก็ชื่อเหมือนชื่อช่องเลยนะ บ๊ายบาย